บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคา สามจุดห้าเก้า ล้านบาท พิกัดบางละมุง ยี่สิบห้า จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน แต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็จอดเพิ่มได้นะ อันนี้มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆทุกคน อยากให้ลองมาดูนะ ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังมีหมดเลยหน้าบ้านยังไม่จุใจ
และถ้าจัดสวน
ก็ดูด้านข้างเพิ่มได้อีกนะ ตรงนี้วนรอบบ้านได้เลย แล้วก็ห้องโถงจากทางเข้าด้านหน้านะครับ
เลย
โปร่งโล่งสบายมาก อ่ามองเข้าไปก็จะเป็นมุมของการนั่งเล่นทานข้าวตกแต่งข้างบนเพดานนะอย่างสวยแล้วก็ลงตัวมากๆ
ไฟ
ตรงโต๊ะทานข้าวตรงนี้ประตูสามารถเปิดรับแสงรับลมได้ตลอดทั้งวันสวยมาก ยิ่งมองจากมุมนี้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย นะครับ มาถึงห้องแรกกันเลยดีกว่า ห้องนอนที่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างให้สองบาน ก็สามารถเปิดรับลมรับแสงได้นะครับ ไปต่อที่ห้องนอนที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างใหญ่นะครับอันนี้เปิดรับแสงได้ตลอดสวยมากๆเลย ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง และควรมาดูด้วยตัวเอง แล้วไปต่อที่ห้องน้ำกลางนะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องใหญ่กับสองห้องนี้นะ ตรงนี้ก็การใช้งานครบครัน ไม่มีอะไรขาดเกินเลย แล้วก็มาต่อกันที่ห้องนอนที่สามนะครับ จะเป็นห้องนอนใหญ่ ตรงนี้จะมีหน้าต่างเป็นสามบานนะ ใหญ่ๆเลย อ่ามองจากมุมนี้ก็สวยโปร่งมาก ตรงนี้สบายตาสุดๆถ้าใครแบบชอบสายชิลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องห้องนี้เลยห้องน้ำที่สองครับ
เลย
เป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ ห้องนี้ก็มีการใช้งานได้ครบครันเหมือนกัน แทบไม่ต่างกันเลย สวยมากๆ และจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ครัวแบบจัดเต็มครับ พร้อมกับด้านหลังนะครับ เป็นพื้นที่โซนซักล้างนะครับ แล้วก็มีให้ ตรงนี้ก็จะเป็นการมองจากข้างหลังก็สวยมากๆเลย และที่สำคัญใกล้ตลาดโรงโป๊ะปากซอยมีเซเว่น ใกล้ถนนสุขุมวิทการเดินทางสะดวก และร้านอาหารแถวนี้อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ราคาแค่ สามจุดห้าเก้า ล้านบาท ทักเลย